เดินหน้า
ไม่ภาษาไทย
ให้สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษเลย
เดี๋ยวเดินหน้าไปโอเค
ที่ใส่หมวกนี่คือไม่เปิดเผยทรงผมเหรอ
นี่ไงทรงผมอ่ะ จะมีทรงอะไรมันก็มีทรงเดียวนี่แหละ
เห็นไหม
เดี๋ยวนะ โอเคสวัสดีครับพี่โอครับ
สวัสดีครับผมน้องโอฮาม่ามวยไทยครับ
พี่เดินทางมาถึงญี่ปุ่นแล้วก็โค้งสุดท้ายแล้วจริงๆเป็นไงบ้างตอนนี้พี่ความพร้อม
โอ้ยความพร้อมพร้อมตั้งแต่อยู่ไทยนะครับจริงๆแล้วมันก็เตรียมตัวมานานแล้ว มาถึงนี่ก็แค่เหลือการทำน้ำหนักทำค่าน้ำ แล้วก็วันชกครับ
สภาพอากาศเป็นไงบ้างพี่โอมาถึงแล้ว
ก็หนาวครับหนาวก็ ที่ออกกำลังกายอะไรมันก็จำกัดนิดนึงแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ครับ อืม เมื่อวานนี้ก็ไป face off เจอ น้องเขามาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็วันนี้เดินทางมาถึงตั้งแต่วันไหนพี่โอ
ครับผม มาตั้งถึงวัน อังคารครับตอนบ่ายๆก็เดินทางเช้าออกเช้าที่สุวรรณภูมิแล้วก็มาถึง ญี่ปุ่นก็ตอนบ่ายๆครับ
แหมหลังจากที่เราเจอกับรถถังในรูปแบบของ สนามบอล
<laughs> ครับผม
คราวนี้ต้องมาเผชิญหน้ากันบนเวทีมวยความ
ครับ
กดดันความตื่นเต้น feel มันเป็นไงพี่โอความรู้สึกของพี่
ก็อย่างที่บอกไปแหละครับบอกไปทุกครั้งก็คือแบบ เราก็ทำหน้าที่บนเวทีเต็มที่ ไอ้เรื่องฟุตบอลเรื่องอะไรก็เอาไว้ที่หลัง เราเป็นมืออาชีพครับทั้งคู่เป็นมืออาชีพครับ
โค้งสุดท้ายแบบนี้ความมั่นใจของพี่โอในการเจอของรถถังคือแน่นอนแหละคนอาจจะบอกค่อนข้างที่จะชี้ว่าเราอาจจะแบบ
ครับ เป็นรอง
เป็นรอง
ครับ
นะฮะเสียเปรียบเรื่องของความสด
ครับ
จุดนี้ของพี่โอมองไงฮะ
จุดนี้ผมไม่ได้กังวลครับเพราะว่าเราก็กับทีมของเราก็เตรียม การฟิตซ้อมเตรียมแผนมาเต็มที่ครับมาสู้แน่นอนครับ
พูดถึงชัยชนะไฟต์นี้พี่โอถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์พี่โอ
ผมคือความ ตั้งใจความ เปอร์เซ็นต์ที่จะชนะความ มุ่งมั่นของผมก็คือ เต็มร้อยทุกอย่างครับผมมาเพื่อชนะครับ มาเพื่อเอาแชมป์ครับ
เท่ากับไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ร่างกายดีความมั่นใจก็ 100%ด้วย
ใช่ครับผม
พูดถึงรถถังของเรา นอกจากเขาเป็นนักชกที่ประเภทบู๊ดุดันแล้วเนี่ยพี่โอมองว่าในตัวเขามีสไตล์การชกมีความเก่งมีความชำนาญในด้านไหน
เขามีรถถังก็มี ไอคิวมวยที่ดีนะครับ มีการป้องกันตัวที่ดีมีลูกล่อลูกชนที่ดีแล้วก็มีไหวพริบ อาวุธเขามีค่อนข้างหลากหลายไม่ว่าจะเป็น เตะก็มีนะครับศอกก็มี ก็ผมก็วางแผนเตรียมแผนมารับมืออยู่แล้วครับไม่มีปัญหาอะไรครับ
พูดถึงเป้าหมายครับพี่โอถ้าสมมติว่าผ่านไฟต์นี้ไปแล้วตั้งเป้ายังไงต่อครับกับรุ่น135ปอนด์
ก็คง ชกในรุ่น135ปอนด์ต่อไปครับก็คงถ้าได้แชมป์ก็ป้องกันแชมป์ไปเลยไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย
อืมก็คือ135ของพี่โอคือน้ำหนักนี้ยังทำได้เรื่อยๆสบายๆลดเยอะไหมพี่โอโค้งสุดท้ายตอนนี้เหลือประมาณกี่โล
ๆได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆครับ อืม ประมาณ กิโลหนึ่ง2 กิโลประมาณเนี้ยครับ
โอ้โห
ไม่เยอะแล้วครับไม่เยอะแล้วไม่เยอะเพราะว่าเราก็ คุม เรื่องอาหารเรื่องโภชนาการก็มีพี่เพชรธนงคอยช่วยตลอดครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่น่าจะอยู่ตัวแล้วก็ยืนระยะได้
ครับผม
ยาวๆเลย
ยืนระยะได้ยาวๆครับ
แล้วเรื่องอายุของพี่โอตัวนี้คิดว่ามันก็เกือบจะตัวเลขเลขสี่แล้วพี่ยังยืนได้ประมาณพี่โอไปเรื่อยหรือว่ายังเป้าหมายประมาณสักกี่ปีดีพี่
ครับผม ไม่ ยังตอนนี้ยังไม่อยากกำหนดเป้าหมายนะครับเพราะว่าก็ยังอยากชกไปเรื่อยๆยกเพราะว่า
อืม ครับ
ร่างกายมันยังได้อยู่ไม่ใช่แค่หัวใจไม่ใช่แค่ไฟยังมีนะร่างกายผมยังแบบยังสู้กับเด็กได้ยังซ้อมกับเด็กได้ ยังเตะ5 ยก10 ยกก็ยังได้สบายสบายยังอดทนได้ก็ไปเรื่อยครับ
อืม เรียกว่าร่างกายก็ยังตอบสนองได้ดีทุกอย่างเลย
ทุกอย่างได้ดีมากครับ
ฟิตมากๆเลยนะครับพี่โอครับอ่ะโอเคพี่โอช่วงท้ายๆแบบนี้ผมคิดว่าคนไทยก็อาจจะแบบรักพี่เสียดายน้อง
ครับผม
เจเจลงมาได้แต่จะให้พี่โอครับฝากอะไรถึงแฟนมวยแล้วก็ขอกำลังใจจากแฟนมวยชาวไทยครับ
ก็อย่างที่เคยฝากไปแล้วครับก็ ชอบ รถถังก็เชียร์รถถังชอบน้องโอก็เชียร์น้องโอแล้วก็ อย่าพยายามดราม่ากันเลยครับเพราะว่านักมวยเขาก็ทำ หน้าที่เต็มที่ขึ้นไปบนเวทีก็ทำทุกอย่างเต็มที่ก็ ฝากเป็นทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น กองเชียร์ชาวไทยหรือว่ากองเชียร์ทั่วโลกครับก็วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคพี่โอครับขอให้โชคดีครับขอบคุณครับพี่โอครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ